เปิดราคาลุคสุดหรูลิซ่า BLACKPINK ในทริปวันหยุดสุดฟิน หลังเผยแพร่ภาพถ่ายบิกินี่สุดร้อนแรงเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาลิซ่า BLACKPINK ได้ปล่อยภาพถ่ายที่สวยงามยิ่งขึ้นของตัวเองในวันหยุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือการอัปเดตโซเชียลของลิซ่าท่ามกลางข่าวลือเรื่องการออกเดทกับทายาท LVMH หลังจากสงสัยว่าไอดอลหญิงที่มาพักผ่อนกับครอบครัวของอาร์โนลในนาเวจิโอบีชประเทศกรีซ ในการอัปเดตล่าสุดของ SNS ลิซ่าสวมชุดมิดี้สีเหลืองตัดจากซิมเมอร์มัน ชุดที่มีรายละเอียดคัตเอาท์ที่เอวและเผยให้เห็นด้านหลังเน้นรูปร่างของลิซ่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นที่ทราบกันดีว่ามีราคาอยู่ที่ 895 ดอลลาร์สหรัฐ ลิซ่ายังเพิ่มลุคนี้ด้วยกระเป๋า Triomphe Chain Bag ของเซลีน สีของกระเป๋ากลมกลืนกับชุดสีเหลืองของลิซ่าได้อย่างลงตัว กระเป๋ารุ่นนี้มีราคาประมาณ 3,340 เหรียญสหรัฐ ในฐานะ Global Brand Ambassador ของบูการี ลิซ่าได้สวมเครื่องประดับที่สวยงามและหรูหรามากมายจากแบรนด์ มูลค่ารวมของนาฬิกาแหวนและสร้อยคอ บูการีของเธออยู่ที่ประมาณ 143,000 เหรียญสหรัฐ ภาพที่เปล่งปลั่งและสวยงามของลิซ่าได้รับการจัดแสดงอย่างเต็มที่ในการอัปเดต SNS ล่าสุดของเธอ ไอดอลหญิงได้กวาดความปังพันล้านดอลลาร์ของเธอกลับคืนมาและเลือกใช้รูปแบบการแต่งหน้าโทนสีชมพูอินเทรนด์สำหรับวันหยุดพักผ่อน รวมๆแล้วลุคนี้ของลิซ่ามีมูลค่าสูงถึง 147,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 5,165,579 บาทเลยทีเดียว